ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ยามเช้า ก็น้อมพิจารณา สัจธรรมของการดำเนินชีวิตของพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย ซึ่งจะประกอบไปด้วย การใช้ชีวิต จากการเกิดแก่เจ็บตาย และใช้ชีวิตในหน้าที่ การงานในการครองเรือนในกระแสโลก ในยุคอดีตและปัจจุบัน เราเห็นความแตกต่าง กันมากมายทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม ในพระรัตนตรัย สัจธรรมแห่งความเป็นจริงนั้นเราจะเห็นว่าชีวิตมนุษย์ ก็คือการเวียนว่ายตายเกิด กันในเรื่อง เกิดแก่เจ็บตาย สิ่งเหล่านี้เราได้เห็นกว้างขวางมากมายในปัจจุบันกาลอย่างนี้ และสามารถรับรู้เรียนรู้ทั่วโลก จะเป็นชีวิตมนุษย์ก็ดีหมู่สัตว์ทั้งหลายก็ดี แต่เราต้องคำนึงในหลักธรรมชาติของพระธรรมคำสอน การวนเวียนในวัฏฏะสงสารที่เรา มีการพิจารณาตาม เราก็จะมีความ เข้าใจ จากการที่เราเรียนรู้จากการที่เราประพฤติปฏิบัติตนของเรา เพื่อจะมีการถ่ายถอนจิตใจของเรา ไปสู่การ เขาเรียกบรรเทาและหมดไป ในการยึดมั่นถือมั่น แต่สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ บรรเทาหมดไปในเรื่องการยึดมั่นถือมั่น ก็มีแนวทางของพระธรรมคำสอนเริ่มการสละการละ การเกื้อกูลเบื้องต้นนั่นเอง ด้วยเหตุจากทาน ก็ต้องพิจารณาเนื้อของทาน ว่าการสละทานนั้น เป็นผลประโยชน์ทางใจของเรา ได้อย่างไร นั่นหมายถึงเหตุของการได้ยินได้ฟัง ได้มีการเรียนรู้ สั่งสมบุญกุศลนั้น ก็จะต้องนำด้วยทานนำหน้า เหตุจากการที่ ได้ยินได้ฟังทานนำหน้า พวกเราก็ตีความหมายกันในเรื่อง เหตุของการสร้างทาน ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่รู้ และไม่เข้าใจว่าทานคือบุญอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่ทานนั้นจะต้องประกอบไปด้วย ความเข้าถึง ความปราณีต หรือไม่ ถ้าเข้าถึงความปราณีต วาระของกุศลหรือบุญนั้นก็ไม่เท่าเทียมกัน การที่เรา มอบหมายสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่มีคุณประโยชน์ ต่อร่างกายต่อจิตใจ นั่นหมายถึงการสร้างทานเหมือนกัน ก็คือสร้างบุญ เช่นกัน สิ่งสำคัญรอบข้างเรา เป็นพื้นฐานที่เราจะต้องน้อมอยู่เสมอในการสร้างบุญ จากการสร้างทานนั้น ก็เหตุของปัจจัยสี่ที่เราจะต้องน้อม ประกอบไปด้วย อาหาร ยาที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม และอาหารใจ จำเป็นอย่างยิ่งที่เรา จะต้องมี ความเป็นมาของชีวิตของเรา การสร้างทานในการให้ เป็นเบื้องต้นเนี่ยสามารถให้กันได้ ก็คือการสร้างใจ ให้ความสุขให้การยิ้มแย้มแจ่มใส ให้ความรู้สึกปรารถนาดีต่อกัน นั่นหมายถึงเราเริ่ม เราเข้าไปสู่การสร้างทานบารมี และสามารถไปสู่ปัจจัยภายนอก ด้วยความปราณีตอีกด้วย ยิ้มแย้มแจ่มใส นะ สร้างความคิดสร้างการกระทำ ในเรื่องเป็นกุศลเอาไว้ แต่เราน้อม เราสร้างเหตุของการกระทำเราให้เป็นกุศลไว้ การยิ้มแย้มแจ่มใสให้ตนการยิ้มแย้มแจ่มใสให้ บุคคลรอบข้างแล้วก็หมู่สังคมต่างๆซึ่งต้องประกอบไปด้วยภายใน ในใจของเรา ในวาจาในการกระทำทางกายของเรา นั่นหมายถึงการให้ทานการสร้างทาน นะเพื่อจะเข้าถึงทั้ง ผู้รับผู้ให้ ก็เป็นหมู่มิตร เป็นกัลยาณมิตร เป็นที่มาที่ไปของชีวิต มีการเริ่มต้นที่ดี แล้วก็มีการใช้ชีวิตร่วมกันที่ดีงาม ด้วยการระมัดระวังอีกด้วย สำคัญมากถ้าเรา มีการสร้างใจ สร้างตนสร้างกายวาจาของเรา เพื่อจะนำเสนอให้เกิดความ ถูกต้องมีเหตุมีผล มีการสร้างบุญสร้างบารมี ในพื้นฐานของการมีกายมีใจของเรา การมีร่างกายและมีจิตใจนั้น ก็เป็นเหตุทำให้เรา เริ่มเข้าถึงการให้ความดีและเข้าสู่การเข้าใจเรื่องความดีงามของการมีชีวิต ที่ได้เกิดมาร่วมกัน ในชีวิตโลก ด้วยเหตุของการที่เราได้เกิดมาร่วมกันแล้วถ้าเราน้อมสัจธรรมเสมอ ในเรื่องชีวิตเกิดแก่เจ็บตาย เป็นเครื่องตักเตือนของเรา ที่มาที่ไปของเราก็จะถูกการแก้ไขจิตใจ ให้มีวิถีของการให้ความสุข และเข้าถึงการวางความสุขของตนอีกด้วย ศูนย์รวมที่เราได้พบปะกัน ตลอดมาก็เป็นเรื่องสถานที่ นะระลึกถึงครูบาอาจารย์เป็นศูนย์กลาง ก็คือวัด อารามต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นศูนย์แห่งการฝึก กายวาจาใจ ฝึกการให้ฝึกการสร้างความดีงาม ฝึกการเสียสละ อย่างนี้ เป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ในเรื่อง สร้างความดีงามให้กันให้ตน แล้วถึงที่สุดก็ต้องวางความดีงามเหล่านี้ แต่ทำอย่างไรจะต้องมีการวางขึ้นในใจของเรา แต่ส่วนที่เราจะต้องมีความเพียรอยู่สม่ำเสมอนั้นก็เป็นเรื่องกิจกรรม นะกิจกรรมในสังคมที่มีการดูแลซึ่งกันและกัน เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องยึดมั่นถือมั่น เป็นแนวทางของการมา เกิดมามีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ เราจะให้ ความสุขอย่างไรกับตนให้ความสุขอย่างไรกับคนรอบข้าง ให้ความสุขให้ประโยชน์อย่างไรกับชาติ ต่างๆที่เรามีโอกาสได้ใช้ชีวิตเกิดมาในชาตินั้น นี่สำคัญอย่างยิ่งทีเดียวที่ต้องหยิบขึ้นมาพูดจากัน ในเหตุที่เราต้องมา การมานั้นเรียกว่ามาเกิดกัน มาเกิดแล้วก็มาใช้ชีวิตชั่วคราวระยะสั้นๆ แล้วก็จากไป ถ้าเรามีการสังเกต กำลังกายวาจาใจของเราให้ดีๆ ถ้าเรามีการน้อมระลึก นั่นหมายถึงเราสั่งสมมาดี ละอายต่อบาปมีจิตสำนึกที่จะสร้างคุณสร้างประโยชน์แห่งความรักความสามัคคี อนุเคราะห์เกื้อกูล พร้อมทั้งมีการเรียนรู้เรื่องการสร้างทานต่างๆ พอรักษาศีลก็เป็นเรื่องระมัดระวังยิ่งขึ้น ไต่ตองทบทวนมากขึ้น ก็ทำให้เรามีการระลึกเข้าถึงกายถึงวาจาถึงใจของเรามากขึ้น ศีลนั้นเป็นแนวทางของการละ ความชั่ว การเบียดเบียนกัน แม้กระทั่งเบียดเบียนตนเองก็ถือว่าการเบียดเบียนกัน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง พัฒนาเหตุของการมาสร้างความดีงามให้ตนให้บุคคลรอบข้างของเรา โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นประธาน มีพระธรรมคำสอนเป็นเครื่องระลึก มีพระสงฆ์หรือพระอริยสงฆ์นั้น เป็นเครื่องศึกษาแนวทางของการใช้ชีวิตของเรา ที่ได้เกิดมามีความรู้สึกนึกคิด มีสติสัมปชัญญะของเรา ที่จะสามารถไต่ตรองด้วยเหตุด้วยผลด้วยพฤติกรรมของเราต่างๆ พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่มีโชคดีและมีวาสนาทีเดียว ที่ได้เกิดมาแล้ว ได้ยินได้ฟังได้เห็นสิ่งที่สืบทอด คุณงามความดีจึงเป็นเหตุทำให้เรา มีความ เข้าใจเป็นเบื้องต้น ในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ในสิ่งที่เราจะต้องละอายต่อบาป และมีระเบียบวินัยขยันหมั่นเพียรในกิจกรรมของเรา และไปสู่สิ่งที่เราสามารถพัฒนาใจของเรา จนเข้าถึงการยึดมั่นถือมั่นในความดี ในการที่จะตอบแทนคุณต่างๆด้วยเหตุของการยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดี และเราก็มีการระลึกการตอบแทนเมื่อเรามีชีวิตมีร่างกาย ถึงที่สุดของชีวิตเรา ถ้าเราได้มีการพิจารณาธรรมเหตุของเราได้มาเกิด มีร่างกายแล้ว เราก็จะเข้าใจ ผิดในเรื่องการมีชีวิตของเรา ด้วยเหตุ เราจะได้ยินได้ฟังเป็นบาง บุคคลชี้นำให้เรานั้น พักหยุด เมื่อถึงกาลเวลา ที่เหมาะสม ตามประเพณีเขาจะกำหนดกันที่60 ปี ให้หยุดพักหยุดอยู่พักผ่อนอยู่กับที่กับทาง ไม่ต้องขนขวายไม่ต้องทำประโยชน์อื่น ให้เหน็ดให้เหนื่อยแบบนี้เราก็ได้ยินได้ฟัง แต่ด้วยเหตุของการที่เรามีชีวิตเกิดมามีร่างกายที่ดี มีบุญและวาสนาที่ได้ ฟังธรรมได้มีการประพฤติปฏิบัติธรรม และมีประโยชน์อย่างยิ่งที่เรามีร่างกายที่แข็งแรง และสามารถที่จะตอบแทนตนเองตอบแทนผู้อื่นได้ สมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องพลิกเรื่องราวของการกระทำเรา จากการใช้ชีวิตสูญเปล่าในช่วงบั้นปลายชีวิตของเรา จะต้องดูเหตุที่เรามาสร้างคุณงามความดีตอบแทนคุณของบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ตอบแทนคุณของชาติ ของสังคมต่างๆซึ่งเราสามารถมีร่างกายที่ดีแล้วมีประสบการณ์ชีวิตที่ดี เราก็ทำการแก้ไขตัวเรา ให้ปราณีตยิ่งขึ้น จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเรา และเราจะไม่เปรียบเทียบตำหนิติเตียนบุคคลอื่นๆแต่เราจะใช้สิ่งที่ บุคคลต่างๆแนะนำชี้ แนวทางของการใช้ชีวิตเราก็น้อมมาสู่การพิจารณา เหตุของการที่เรามีชีวิต และตีความในพระธรรมคำสอนว่าการใช้ชีวิต จะเข้าถึงการวางนั้น จะต้องมีการเรียนรู้เรื่อง แนวทางของชีวิตเสียก่อน ถ้าเราไม่เข้าใจในวิถีแนวทางชีวิตเราใช้ความนึกคิด ไปวางระบบของความเป็นจริงนั้น ให้ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปนั่นหมายถึงเรากำลังสร้างแนวทางที่ผิดต่อสังคม ทั้งๆที่เรามีโอกาสที่จะพัฒนาตนให้มีการเรียนรู้ และสร้างคุณประโยชน์อย่างยิ่งเหตุจากการสร้างทานรักษาศีล เจริญสัมมาสมาธิพร้อมทั้งเจริญสติปัญญา เอื้อเฟื้อแบ่งปันกับตนเอื้อเฟื้อแบ่งปันต่อผู้อื่น อันนี้เป็นเรื่องที่เราจำเป็นเหลือเกินจะต้องนำมาอธิบายและพูดจากัน ว่าการมาดี และการไปดีนั้น สำคัญอย่างยิ่ง ถ้าเรา เข้าใจเหตุของการมาเกิดหรือมามีชีวิต เราจะต้องมีการพัฒนาตลอดทั้งชีวิตเรา เราจะไม่นิ่งดูดาย งอมืองอเท้า เพื่อจะรอวันตาย อันไร้ค่าไร้ประโยชน์ของเรา จึงมีความขยันหมั่นเพียรตลอดชีวิต ในการที่จะใช้ชีวิตมีการระลึกในพระธรรมคำสอน เพื่อจะให้มีพร้อมทางใจของเรา ใจของเราเป็นผู้พร้อมที่มีชีวิต จะยาวจะสั้น เราไม่วิตกกังวลไม่คาดหวังใดๆแต่เราจะคาดหวังสิ่งที่เรามีชีวิต เราจะทำประโยชน์ที่สุดของการมีชีวิต ในเรื่องหน้าที่ในเรื่องกำลังใจ และมีการแก้ไขตัวตนของเรา ถ้าหากว่าเรามีโอกาส สู่การแก้ไขตัวตนเรา ด้วยเหตุที่เรามาแล้วมามีชีวิตมาใช้ชีวิตร่วมกัน ในแนวทางพุทธบริษัทสี่ เราก็จะทนุถนอมสังคมที่เราเรียนรู้ ประกอบไปด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะ ลูกหลานสามีภรรยา บริวารต่างๆในสังคมนั้น เราจะทนุถนอมส่งเสริม แนวทางสัมมาทิฏฐิ ให้มีความเจริญ ทั้งภายนอกและก็ทั้งภายในของเรา ของสังคมที่เรามีโอกาสสืบทอด อันดีงามต่อกัน เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็คือแนวทาง ของการสร้างบุญสร้างกุศล จนกระทั่ง มีชีวิต ดำเนินสู่ท่ามกลาง แล้วก็มีชีวิตสู่เส้นทางบั้นปลายชีวิต และถึงวันสุดท้ายของเรา ที่จะจากไป สิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้น้อม วงเวียนชีวิต กันเสมอว่า แต่ละวันเดือนปีนั้นช่างเร็วเหลือเกิน แต่ความเป็นจริงจะเร็วจะช้า เราก็อยู่กับปัจจุบันการซึ่งจะประกอบไปด้วยการพัฒนา ทั้งภายในทั้งภายนอก ในหน้าที่ของเราทำให้เกิดความสุขกับเราความสุขกับสิ่งรอบข้างเรา พอสมควร และมีการเรียนรู้เรื่องความพร้อมปัจจุบันจนเรามีสติยิ่งขึ้น จนเรารู้ที่มาที่ไปของเรามากขึ้น ก็คือความพร้อมเมื่อเราจะต้องจากไป เราจะหมดความโหยหาอาลัยอาวรณ์ หมดความห่วงใย ของการมีชีวิต จากความสุขความทุกข์ใดๆ ที่เราสามารถใช้ชีวิตเราให้เกิดประโยชน์เต็มกำลัง ประโยชน์นั้นไม่ได้เปรียบเทียบปัจจัยภายนอก แต่เราจะเปรียบเทียบเรื่องพฤติกรรมของเราที่ใช้ชีวิตตามความเป็นจริงและก็มีศีลธรรมหรือไม่ ถ้าเรามีจิตสำนึกและมีศีลธรรมนั้นเราก็จะต้องมีความภาคภูมิใจ ในตัวตนของเราที่ได้เกิดมาทั้งที และจะกลับไปด้วยความภาคภูมิใจในชีวิต ในกำลังใจที่เราสามารถ มีการเรียนรู้พระธรรมคำสอน จนเราสามารถเข้าถึงได้ ในส่วนหนึ่งส่วนใดก็ดี การสั่งสมที่มา เราจะเห็นว่าช่วงหนึ่งของชีวิต เรามีการเติมมีการพัฒนาเรื่องปัจจัยภายนอก และปัจจัยภายในของเราสืบเนื่องตลอดชีวิตที่ผ่านมา จนทำให้เราเห็นคุณประโยชน์อย่างยิ่ง ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จึงทำให้เรา มีจิตสำนึกในการที่จะตอบแทนคุณต่างๆเหล่านี้ โดยไม่มีรางวัลไม่มีข้อแลกเปลี่ยน แต่เราจะให้ความสุขเรานั้นหมายถึงรางวัลชีวิตเรา จนเราสามารถหาที่ไป ของกำลังใจตัวเองด้วยความมั่นอกมั่นใจ ว่าการพัฒนาใจนั้นสามารถ จิตทำให้จิตใจของเรา เบาสบายยอมรับกับความจริงได้ เมื่อเห็นกายเห็นเวทนา เห็นความไม่เที่ยงต่างๆทั้งร่างกายทั้งจิตใจของเรา นั่นหมายถึงเราเรียนรู้ ที่มาเรียนรู้ที่ไป ในเหตุของพระธรรมคำสอนเป็นเครื่องตักเตือนตัวเรา ทำให้เราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทอีกด้วย และสิ่งสำคัญทั้งหลายเราก็มีโอกาส น้อม นำมาพูดจากัน ว่าการที่เรา รู้เหตุของการดำเนินชีวิตปัจจุบันนั้น นั่นหมายถึงเราจะรู้ตัวตนของเราว่าเรานั้น มาร้ายมาดี ถ้าเรามาร้ายเราก็จะสั่งสมปัจจุบันการ ในเรื่อง ความโกรธความโลภความหลง จนเรานั้น มัวเมาไปด้วยการยึดมั่นถือมั่น จนเกิดความรู้สึก ดีใจเกิดความรู้สึกรำคาญใจ เกิดความรู้สึกอิจฉาริษยาเหล่านี้เป็นเหตุทำให้เรา รู้เส้นทางของเรามาอย่างไรแล้วจะไปอย่างไร แต่ถ้าเราสามารถตรวจสอบกำลังใจตัวเอง ว่าปัจจุบันการนั้นเรา มีความยินดีกับผู้หนึ่งผู้ใดซึ่งกระทำกรรมที่ดีแล้ว เราก็ร่วมยินดี โดยที่แทบจะไม่ต้องบอกด้วยวาจาด้วยซ้ำไป เราจะเห็นสิ่งที่เรามีการเรียนรู้ขั้นตอนต่างๆ จนใจของเรานั้น วางใจถึงจุดหนึ่งจุดใด เราสามารถน้อมพิจารณาเหตุของการมาการไปของเรา ว่าเราอยู่ในเส้นทางของมิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิ อย่างไร อันนี้เป็นเรื่องที่เรา สำรวจที่มาที่ไปของเรา เราจะต้องมีการ เรียนรู้ตัวตนของเราความสุขความทุกข์เกิดการยึดมั่นถือมั่นหมดไปหรือไม่ วันนี้ก็พอสมควรกับเวลานะก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ